หากกล่าวถึงคิมพรประภา ภาพจำแรกที่หลายคนนึกถึงคือหนุ่มมาดเท่ที่แวดล้อมไปด้วยยนตรกรรมระดับโลก แต่เบื้องหลังภาพลักษณ์ของเจ้าพ่อไฮเปอร์คาร์เขาคือ เอกภัทรพรประภา ทายาทรุ่นที่ สี่ ของตระกูลดังแห่งวงการยานยนต์ไทย ผู้เข้ามารับไม้ต่อในการบริหารอาณาจักรธุรกิจชิ้นส่วน และอุปกรณ์เสริมยานยนต์ของครอบครัวอย่างเต็มตัว ตระกูลพรประภาคือชื่อที่ผูกพันกับประวัติศาสตร์ยานยนต์ไทยมายาวนาน โดยเฉพาะบทบาทในการบุกเบิกอุตสาหกรรมรถยนต์และรถจักรยานยนต์ผ่านเครือสยามกลการและ เอ พี Honda สำหรับคิมเอกภัทรคือทายาทของดรอรรณพพรประภา และคุณอรพินธุ์พรประภา โดยมีพี่ชายหนึ่งคนคือคุณอธิพัฒน์พรประภา เส้นทางความรักในเรื่องรถของคิมไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นตอนเป็นผู้บริหาร แต่เริ่มก่อตัวมาตั้งแต่สมัยเรียน โดยเขาจบการศึกษาปริญญาตรีด้านบริหารธุรกิจจาก London Metropolitan University ประเทศอังกฤษ ซึ่งในช่วงที่ใช้ชีวิตในต่างแดน เขาได้เริ่มคลุกคลีกับการ modify รถจนกลายเป็นความรู้ลึกติดตัว เมื่อถึงเวลาต้องกลับมาสานต่อธุรกิจครอบครัว คิมยึดคติประจำใจว่าถ้าไม่รู้ลึกพอก็ไม่ทำ ทำให้ในช่วงเริ่มต้นทำงาน เขาเลือกที่จะลงพื้นที่จริง ทั้งโรงงาน สำนักงานใหญ่ และพูดคุยกับคู่ค้า เพื่อเรียนรู้กระบวนการทั้งหมดให้ถ่องแท้ก่อนจะตัดสินใจเรื่องสำคัญ ในบทบาทผู้บริหารคิมมองว่าจุดแข็งที่สุดขององค์กร คือประสบการณ์และความเก๋าเกมของคุณพ่อ หรือดร.อนบ เป้าหมายหลักของเขาจึงเป็นการพิสูจน์ตัวเองให้ครอบครัวมั่นใจว่าเขาสามารถดูแลงานแทนได้ โดยเน้นศิลปะการบริหารคน การอ่านใจทีมงาน และการบริหารทรัพยากรทั้งเวลาและงบประมาณมากกว่าการยึดติดกับทฤษฎีบนหน้ากระดาษเพียงอย่างเดียว อีกด้านหนึ่งของชีวิตที่ทำให้เขาเป็นที่รู้จักในวงกว้างคือการเป็นนักสะสมรถระดับ ultra rare ไม่ว่าจะเป็นรถซุปเปอร์คาร์หรือไฮเปอร์คาร์รุ่น limited ที่หายากระดับโลก คอลเลกชันของคิมไม่ได้มีไว้แค่โชว์ความหรูหรา แต่สะท้อนถึงความหลงใหลอย่างแท้จริง เพราะเขารู้ลึกถึงประวัติศาสตร์ สเปค และความพิเศษของรถแต่ละคัน จนได้รับการยอมรับว่าเป็นคนเล่นรถตัวจริงเสียงจริงของเมืองไทย นอกจากนี้มิสเตอร์โฮราซิโอ Pagani ผู้ก่อตั้ง Pagani ออโตโมบิลิจากประเทศอิตาลี ขอให้ไฮโซคิมเป็นลูกบุญธรรม อนาคตหากมีเวลาคุณคิมอยากลงแข่งรถตามที่เคยฝันและตั้งใจมานาน พร้อมทำงานช่วยเหลือสังคม และแน่นอนว่ามาถึงตรงนี้หลายคนอาจจะสงสัยว่าไฮโซคิมเข้าไปเกี่ยวข้องกับคดีหุ้นมอได้อย่างไร จากเส้นทางอันสดใสมีหน้าตาในสังคม จนได้รับฉายาว่าเจ้าพ่อไฮเปอร์คาร์ สุดท้ายซวยติดร่างแหกลายเป็นผู้ต้องหา จุดเริ่มต้นมีตัวละครลับที่เป็นสารตั้งต้น โดยชายคนดังกล่าวชื่อว่าปิงปอง หรืออภิมุข ชายคนดังกล่าวก็เป็นพนักงานบริษัท marketing หลักทรัพย์ธรรมดา แต่ว่าอยู่ๆนายปิงปองชีวิตก็พลิกกลายเป็นคนรวยขับซุปเปอร์คาร์คันละหลายสิบล้าน ซึ่งแน่นอนว่าหลังจากนั้นก็มีข่าวออกมาว่านายปิงปอง มีความเคารพแล้วก็นับถือกับเสี่ยมอ ซึ่งเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ของมอมากๆ ถึงครั้งแรกเรียกกันว่าเจ้านายลูกน้องเลยทีเดียว ต่อมาหลังจากที่นายปิงปองมีภาพลักษณ์เป็นไฮโซแล้ว ก็พาตัวเองไปเรียนคอร์สผู้บริหาร เพื่อที่ต้องการจะหา connection กับคนรวย และตรงนี้คือจุดที่ไฮโซคิมเข้ามาพัวพันกับคุณมอ เพราะว่านายปิงปองได้พบกับไฮโซคิม และพี่น้องตระกูลพรประภา หลังจากนั้นก็เริ่มมีการพูดคุยกันถูกคอกัน เพราะว่าไลฟ์สไตล์คล้ายๆกันก็คือชอบรถหรู ก็ถือว่าเป็นโอกาสทองของนายปิงปองที่ตีเนียนชวนไฮโซคิมเข้ากวน โดยนายปิงปองก็ได้ให้ไฮโซคิมถือหุ้นมอไว้จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ล้านหุ้น และแน่นอนว่าจุดประสงค์ของนายปิงปองก็หวังว่าจะใช้ตระกูลพรประภาเป็นแม่เหล็กในการดึงดูดให้คนเข้ามาติดกับ แน่นอนว่าหลังจากที่นายปิงปองและไฮโซคิมรู้จักกันและดึงเข้ากวน ตอนแรกก็รักกันดี แต่สุดท้ายแผนหลอกปั่นหุ้นรายย่อยมันไปไม่รอด ซ้ำของขายไม่ออกเงินก็จม ความระแวงของทั้งคู่ก็เริ่มทำงาน ต่อมาก็เริ่มมีคนมาว่าไฮโซคิมก็กลัวว่าจะโดนหักหลัง ถึงขั้นขู่เอาชีวิตจนกระทั่งทางด้านของนายปิงปองต้องหนีตายไปพึ่งบารมีของเสี่ยมอ แน่นอนว่าเสี่ยมอก็เปรียบเสมือนเป็นอาจารย์ใหญ่ ก็เลยชี้ทางที่โหดกว่าเดิมให้ ในเมื่อรายย่อยเริ่มรู้ตัวและหลอกยากก็เริ่มเปลี่ยนเป็นแผน B ไปปล้นโบรกเกอร์แทนซะเลย ซึ่งวิธีการปล้นในครั้งนี้ก็เรียกได้ว่าเนียนกริบ เริ่มจากการใช้ช่องโหว่ margin เวียนเทียนหุ้นเลย โดยเขาใช้นาลีนีเปิดพอร์ตกับโบรกเกอร์กว่า สิบ แห่ง สมมุติว่ามีหุ้นมอก้อนเดียว หนึ่งร้อย ล้านบาท ก็เอาไปวางค้ำโบรกเกอร์ จนทำให้ได้วงเงินมา สาม เท่า นั่นก็คือจาก หนึ่งร้อย ล้านบาทที่เรามีก็กลายเป็น สามร้อย ล้านบาท แน่นอนว่าแผนอันแยบยลในครั้งนี้ยังไม่จบ เพราะเขาได้โยกหุ้นก้อนเดิมไปวางค้ำโบรกเกอร์ B C และ D จนสามารถสร้างวงเงินเครดิตเป็นพันล้านจากที่มีทุนแค่ก้อนเดียวต่อมาวันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็ถือว่าเป็นวันดีเดย์ เพราะมีการฮั้วกันมาว่าจะทำกันเป็นระบบ โดยการใช้คำสั่งซื้อ เอ ที โอ เป็นราคาเปิดซึ่งเตรียมกันมา ฝั่งที่ซื้อเป็นนารินี สิบเอ็ด ราย สั่งเคาะทีเดียว หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ล้านหุ้น ฝั่งขายก็เป็นพวกเดียวกันวางแผนตั้งรอรับทันที พอตลาดเปิดปุ๊บ คำสั่งจับคู่แมทกันทันที มูลค่ารวมกว่า สี่ พันห้าร้อย ล้านบาท และแน่นอนว่าจุดที่เป็นไฮไลท์ก็คือตอนเช็คบิล เพราะตลาดหุ้นมีกฎ ที บวกสอง ก็คือซื้อวันนี้อีกสองวันจ่ายตังค์ แก๊งนี้ก็เลยใช้จังหวะนี้วางแผนสุดยอด ส่วนฝั่งณลินี คนซื้อก็ตั้งใจที่จะชักดาบอยู่แล้ว พอถึงกำหนดกลับบอกว่าไม่มีตังค์จ่าย ยอมให้โบรกเกอร์ยึดหุ้นเคี่ยวราคาดิ่งลงเหว ส่วนต่างคนขายก็ลอยตัว เพราะกฎบังคับให้โบรกเกอร์ต้องควักเนื้อจ่ายสดให้กับคนขายไปก่อน สรุปง่ายๆคือ แก๊งนี้เอาหุ้นที่ไม่มีคุณภาพมาแลกเงินสด สี่พันห้าร้อย ล้านบาท ซ้ำยังทิ้งหนี้ก้อนโตให้โบรกเกอร์ ที่ต้องเป็นคนรับผิดชอบแทน มีทั้งโบรกเกอร์ดังแล้วก็มีโบรกเกอร์รายย่อยกว่า สามสิบ ราย ไม่รอดจากแผนของแก๊งนี้ มูลค่าความเสียหายเจ้าละเกือบ หนึ่งพัน ล้านบาท จากนั้น สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่สำนักงานอัยการคดีพิเศษ พนักงานอัยการนำตัวนายเอกพัฒน์พรประภา หรือไฮโซคิม นายอธิพัฒน์พรประภา ผู้ต้องหาคดีหุ้นมอ มายื่นฟ้องเป็นจำเลยต่อศาลอาญาตามคำสั่งชี้ขาดของอัยการสูงสุดชุดแรก ในความผิดฐานร่วมกันกระทำการสร้างราคาหรือปริมาณการซื้อขายหลักทรัพย์ ทำให้บุคคลทั่วไปเข้าใจผิดเกี่ยวกับราคาหรือปริมาณการซื้อขายหลักทรัพย์มอ และมีลักษณะต่อเนื่องกันโดยมุ่งหมายให้ราคาหลักทรัพย์ หรือปริมาณการซื้อขายหลักทรัพย์นั้นผิดไปจากสภาพปกติของตลาด ร่วมกันฉ้อโกง เป็นอั้งยี่ และซ่องโจร ตามพรบหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์พศ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า มาตรา สองร้อยสี่สิบสี่ทับสาม และมาตรา สองร้อยสี่สิบสี่ทับห้า ก่อนหน้านี้ทางพนักงานอัยการคดีพิเศษ สาม ได้นำตัวผู้ต้องหาทั้งสามมาเพื่อฟังคำสั่งฟ้องในวันที่ ห้า มกราคมที่ผ่านมา แต่ผู้ต้องหาทั้งสามไม่เดินทางมาตามนัด ทางอัยการคดีพิเศษจึงให้พนักงานสอบสวน ดี เอส ไอ ไปดำเนินการขอหมายจับ ต่อมาทาง ดี เอส ไอ ได้แจ้งว่าผู้ต้องหาจะเดินทางมาฟังคำสั่งในวันนี้ จนช่วงบ่ายผู้ต้องหาทั้งสามเดินทางมา ทางอัยการคดีพิเศษ สาม จึงนำตัวไปยื่นฟ้องต่อศาลอาญาและศาลมีคำสั่งประทับรับฟ้องแล้ว อยู่ระหว่างผู้ต้องหายื่นคำร้องขอปล่อยชั่วคราว และการพิจารณาของศาล ทั้งนี้ศาลอาญาประทับฟ้องคดีไว้พิจารณาหมายเลขดำ อ หกเจ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า พร้อมทั้งสอบคำให้การจำเลยทั้งสามโดยอ่านและอธิบายฟ้องให้ฟังจนเข้าใจแล้วสอบถามปรากฏว่าจำเลยทั้งสามแถลงให้การปฏิเสธต่อสู้คดีศาลจึงนัดพร้อมคู่ความเพื่อตรวจพยานหลักฐานทั้งสองฝ่ายวันที่ สิบหก มีนาคมเวลา เก้านาฬิกา ต่อมาทนายความยื่นคำร้องพร้อมหลักทรัพย์คนละ ห้า ล้านบาท ขอปล่อยชั่วคราวจำเลยทั้งสามระหว่างการพิจารณาศาลพิเคราะห์ความหนักเบาแห่งข้อหาและพฤติการแห่งคดีแล้วของจำเลยทั้งสามขอให้ไต่สวนคำร้องขอปล่อยชั่วคราวเห็นว่าคดีมีข้อเท็จจริงเพียงพอต่อการวินิจฉัยแล้วจึงไม่จำเป็นต้องไต่สวนส่วนที่จำเลยทั้งสามขอให้ปล่อยชั่วคราวเห็นว่าการกระทำความผิดตามฟ้องส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นในการลงทุนในตลาดหลักทรัพย์และคดีมีมูลค่าความเสียหายสูง กรณีเป็นเรื่องร้ายแรงประกอบกับจำเลยทั้งสามไม่ไปพบพนักงานอัยการตามกำหนดนัดจนเป็นเหตุให้พนักงานสอบสวนมาขอหมายจับและศาลนี้ออกหมายจับจำเลยไว้แล้วพฤติการแห่งคดีจึงมีเหตุอันควรเชื่อได้ว่าหากอนุญาตให้ปล่อยชั่วคราวจำเลยจะหลบหนีในชั้นนี้จึงไม่อนุญาตให้ปล่อยชั่วคราว ยกคำร้องถัดมาวันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นายยุทธนา นาคเรืองศรี รองอธิบดีกรมราชทัณฑ์และในฐานะโฆษกกรมราชทัณฑ์เปิดเผยถึงการรับตัวผู้ต้องหาทั้งสามรายว่าวันนี้ สิบสาม มกราคม เวลาประมาณ สิบแปด นาฬิกา เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครได้รับตัวผู้ต้องขังกลุ่มบริษัทมอร์รีเทิร์นจำกัดมหาชนไว้คุมขังจำนวนสองรายได้แก่นายเอกพัฒน์พรประภาและนายอธิพัฒน์พรประภาส่วนทัณฑสถานหญิงกลางก็ได้รับตัวนางอรพินพรประภาไว้คุมขังทางเรือนจำได้ปฏิบัติตามมาตรฐานการปฏิบัติงานด้านควบคุมผู้ต้องขังดังนี้ขั้นตอนที่หนึ่งการรับตัวผู้ต้องขังทางเรือนจำได้ดำเนินการตรวจค้นตัวผู้ต้องขังจัดทำประวัติผู้ต้องขังขั้นตอนที่สองคัดกรองโรคปรากฏผลดังนี้นายเอกพัฒน์พรประภาผู้ต้องขังแจ้งว่าสภาพร่างกายมีโรคประจำตัวเกี่ยวกับหลอดลมความดันสูงส่วนสภาพจิตใจไม่พบความผิดปกติส่วนกรณีของนายอธิพัฒน์พรประภาผู้ต้องขังแจ้งว่าสภาพร่างกายมีโรคประจำตัวเกี่ยวกับภูมิแพ้และสภาพจิตใจปกติทั้งนี้ในขั้นตอนที่สามการควบคุมผู้ต้องขังระหว่างนี้เรือนจำได้ส่งตัวเข้าแดนแรกรับเพื่อกักตัวห้าวันนับตั้งแต่วันที่สิบสามมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าถึงสิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าจากนั้นเมื่อครบการกักโรคจึงจะเข้าสู่กระบวนการจำแนกเพื่อส่งตัวเข้าแดนควบคุมในส่วนการใช้ชีวิตวันแรกในเรือนจำของทั้งสามรายพบว่าต่างมีอาการนอนไม่ค่อยหลับแต่ก็ยังไม่ปรากฏความเครียดสูงผิดปกติซึ่งกรมราชทัณฑ์ยังคงควบคุมดูแลผู้ต้องขังทุกรายตามหลักสิทธิมนุษยชนภายใต้มาตรฐานการปฏิบัติด้านการควบคุมผู้ต้องขังอย่างเคร่งครัดก่อนถูกคุมขังคิมพรประภาพูดความในใจไว้ว่าอย่างที่ผมบอกนะครับหุ้นมอเนี่ยผมไม่เกี่ยวข้องแล้วผมเล่นหุ้นไม่เป็นผมคือผู้เสียหายผมคือผู้ถูกกระทำผมคือเหยื่อที่ถูก set up ให้เป็นแพะผมคิมเอกพัฒน์พรประภาวันนี้ถ่ายเร่งด่วนเนื่องจากว่าเดี๋ยวบ่ายนี้ต้องไปที่ศาลแล้วไม่รู้จะได้ประกันตัวหรือเปล่าถ้าไม่ประกันตัวก็อาจจะเป็นนชนักโทษชายจะให้เกิดถึงผมวันตายผมไม่มีความคิดจะโกงโบรกเกอร์แม้แต่วินาทีเดียวหรือสถาบันการเงินใหญ่ๆแม้แต่วินาทีเดียวเพราะผมไม่จำเป็นครับผมมีธุรกิจมั่นคงผมไม่เคยจะหนีไปไหน ผมอยู่เมืองไทยมาตลอด ผมเกิดที่นี่ผมตายที่นี่ครับ คดีนี้ดึงมาสามปีกว่า อยู่ดีๆจะจับผมไปติดคุก เพื่อไม่ให้มีโอกาสผมได้พิสูจน์ตัวเองกับสังคม วันนี้อยากให้ทุกคนตัดสินนะครับ แล้วก็ให้ความเมตตาครอบครัวผม ผมกราบขอร้องนะครับว่าให้ผมได้สู้ได้พูดความจริง เพราะผมอาจจะไหวตัวช้าก็ได้ หรืออาจจะไม่มีประสบการณ์ก็ได้ แต่วันนี้ผมจะได้มาพูด ผมขอความเป็นธรรมให้ตัวผมคุณแม่พี่ชายโดนจากคดีนี้ ผมไม่เอาผิดใครทั้งนั้น พวกคุณไปเคลียร์กันเอง ผมไม่ได้มาหาเรื่องพวกคุณ อย่าทำร้ายผมไปมากกว่านี้เลยครับ ผมขอประชาชนให้ความเป็นธรรมกระแสสังคม อย่างที่ผมบอกหุ้นมอเนี่ยผมไม่เกี่ยวข้อง แล้วผมเล่นหุ้นไม่เป็น ผมคือผู้เสียหาย ผมคือผู้ถูกกระทำ ผมคือเหยื่อที่ถูก set up ให้เป็นแพะ เงินก็เสียสุขภาพจิตก็เสีย อนาคตก็เสีย สามปีกว่านี้นะครับ ไม่ได้ทำอะไรเลยครับ ทำคดีทุกวัน เปลี่ยนทนายไปเจ็ดชุดนะครับ โดนหลอกมากมาย เสียหายมากมาย หลักฐานยังไม่ได้เอาให้ใครดูสักอย่าง ยังไม่เริ่ม อยากไม่ทันเริ่ม โชว์พิสูจน์หลักฐาน แต่วันนี้ผมคุณแม่พี่ชาย จะเดินทางสู่เรือนจำ และในวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ทางเสี่ยมอ ตัวการใหญ่จะมาตามที่อัยการนัดหรือไม่ แล้วก็ต้องจับตารอดูกันต่อไปว่าไฮโซคิมจะสามารถต่อสู้คดี และพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเองได้หรือไม่ ว่าตัวเองเป็นเหยื่อที่ถูกหลอกใช้ชื่อ หรือจริงๆแล้วจะเป็นตัวการร่วมอย่างที่ ดี เอส ไอ ได้ตั้งข้อหากล่าวหาไว้